โลกป่วนขึ้นทุกวันนะครับ เมื่อล่าสุดเนี่ยสหรัฐอัดงบกลาโหม หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ ขณะที่จีนแบนนำเข้าสินค้าญี่ปุ่น ล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์นะครับประกาศออกมาจากเดิมเนี่ยอเมริกาเขาจ่ายงบกลาโหมปีหนึ่งเกือบ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญ อันนี้ว่ามหาศาลแล้ว เริ่มออกไอเดียว่าเอาไหม หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ โดยที่ทำให้บริษัทนะครับอย่าง Lockheed Martin เนี่ยขึ้นไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ General Dynamics อย่างนี้นะครับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ อาร์ ที เอ็กซ์ สองเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ก็คือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Defense แล้วก็ Aerospace ตามตัวเลข หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหรียญ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมที่เคยตั้งไว้ หนึ่ง ล้านล้าน ขณะที่ทางฝั่งยุโรปนะครับ หุ้นที่เกี่ยวกับการป้องกันประเทศก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกัน หลังจากที่อเมริกาเนี่ยอยากจะเข้าไปยึดครองกรีนแลนด์ โดยที่เดนมาร์กนะครับ ประกาศบอกว่าจะต้องนะเพิ่มงบกลาโหมสัก หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ โหต่างกันเป็นร้อยเท่าเลย เพื่อที่จะมาปกป้องอธิปไตยในกรีนแลนด์ ขณะที่ทางฝั่งเวเนซุเอลาเนี่ยทรัมป์เนี่ยก็เดินเกมเร็วนะครับ บอกว่าง่ายๆเลย เดี๋ยวเวเนซุเอลาขายน้ำมันนะ ส่งบริษัทขุดเจาะน้ำมันไปขุดเจาะขายน้ำมันให้อเมริกา ขณะที่แลกกันนะ ลักษณะเป็น barter นะ แลกเปลี่ยนกันกับสินค้าเกษตร ยาต่างๆ จะส่งกลับไปที่เวเนซุเอลา อันนี้ก็เป็นแผนการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของเวเนซุเอลา แล้วก็ได้ได้ดีลนะ ได้เศรษฐกิจของอเมริกาก็เฟื่องฟูไปพร้อมๆกัน ขณะที่ทางฝั่งสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับก็เมื่อญี่ปุ่นออกมาแข็งกร้าวต่อท่าทีของจีนต่อไต้หวันนะก็ทำการแบนสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นกันชุดใหญ่สร้างแรงกดดันให้กับ นายกรัฐมนตรีซานาเอะนะครับอย่างมากทีเดียวเลย ซึ่งถ้าเราไปดูกันนะก็จะพบว่า ทุกวันนี้ ญี่ปุ่นเนี่ยนำเข้าจากจีนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนำเข้าทั้งหมด ก่อนหน้านี้ก็ไปแบนการท่องเที่ยวแล้ว คราวนี้แบนสินค้านำเข้า แล้วก็ยังไปแบนตัวแร่หายากด้วย แร่หายากนี่เป็นกลยุทธ์สำคัญของจีนเลย มีปัญหาอะไรกับใครก็แบนแร่หายาก พอไปแบนแร่หายากที่ญี่ปุ่นจำเป็นต้องนำเข้าจากจีนเนี่ย ก็จะทำให้การผลิตพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆสะดุดไป ขณะที่ตลาดหุ้นไม่เกรงใจใครนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยขึ้นมาทำอยู่ในระดับ New High ได้เป็นที่สำเร็จนะครับ แล้วก็ตัวดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ก็ไปแตะ สี่หมื่นเก้าพัน เป็นที่เรียบร้อย ถามว่าแล้วการลงทุนอะไรที่เกี่ยวข้องกับธีมต่างๆเหล่านี้ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือธีม ป้องกันประเทศ Aerospace and Defense นับตั้งแต่แนะนำการลงทุนมาเนี่ยราคาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นและล่าสุดตีทะลุทำ New High ไปแล้ว เมื่อคืนนี้ Defense อี ที เอฟ ทะลุไป สามจุดสองเก้า เหรียญก็มีกองทุนอย่าง เอ เอส พี Defense หรือว่า ดาโอ Defense ที่ลงทุนเกี่ยวกับ sector นี้ ก็น่าจะมีโอกาสแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นต่อไป เพราะว่าข่าวที่นานาประเทศอัดงบกลาโหม ผมเชื่อว่ายังมาอีกเยอะ ขณะที่หุ้น Rare Earth นะครับ อี ที เอฟ Rare Earth อย่าง ดาโอ Rare เนี่ย โอ้โห พุ่งร้อนแรงมากๆ รับปีนี้เนี่ยหลังจากมีความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ราคาก็ปรับขึ้น New High เช่นกัน แปดสิบห้า นะครับ ก็มีกองทุนอย่าง ดาโอ Rare ดาโอ Rare ที่สามารถเลือกตัดสินใจลงทุนกันได้ครับ